อย่างวันนี้ครับบรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนนี่อบอวลทุกวงการจริงๆครับโดยเฉพาะครอบครัวของศิลปินดารา
ค่ะ
จัดเต็มครับวันนี้ลองไปดูอาตีอาหมวยตัวน้อยกันหน่อยดีกว่าครับว่ามีใครใส่ชุดจีนๆแล้วน่ารักบ้างนะครับจริงๆก็ทั้งวงการนะฮะ
นี่ลูกเพ่ของเรานี่ลูกเพ่มะลิ
ลูกเพ่มาเล่ครับผมนะครับผมหลายคนเนี่ยเห็นปุ๊บโอ้โหน่ารักมากนะฮะต่อด้วยนัดดานัดดลของแม่กบคุณพ่อบรุ๊คแท็กทีมมาอวยพรกันนะครับคู่นี้ครับไม่โปรนี่เป็นฮ่องเต้น้อยนะหรือไม่ก็เพิ่งสอดจอมหวนได้อะไรเงี้ยนะครับผมน่ารักมากนะฮะ
อ่าน้องณดาณดล ค่ะ น่ารักอ่ะ <laughs> ค่ะ
ภูกับแม่เอพ่อปอนะครับนะชุดนี้คุณบอกมีคนบอกว่าชุดของแม่ก็เซ็กซี่นะ
ค่ะ ใช่
อันนี้ครับผม
วันโม
วันมอยวันมอยวันมอยของพี่บอยกรนะฮะเติบโตอย่างรวดเร็ว
ยวันโมยเป็นสาวแล้วใช่ใช่อันนี้ อลินอลันอลินอลันโหยน่ารักอืม
อลินอลันของคุณพ่อโอแม่โอปอนะครับคือมีจุกจุกด้วยมัดจุกนะผมน่าจะทำยากนะครับ
ใช่อ่ะอีกครอบครัวนึงแล้วโอ้โหครอบครัวตัวอ
อันนี้มาครบเลยฮะอันนี้จุกมา 4 จุกนะครับผม
<laughs>
แม่มาครบ 4 อเลยครับผมออกัสออกัสออกุสออเกรสนะครับ
ค่ะ
จากภาพหลายคนบอกโหน่าจะวุ่นวายนะเนี่ย เหมือนจะปูใส่กระด้งนะครับผมเป็นปูพันจีนด้วยนะครับเนี่ย
<laughs> อืม
แต่ว่าน่ารักก็ให้อภัยได้นะครับผม
ใช่ น่ารักมาก
ต่อด้วยนี่ครับผมน้องจีแลนของคุณแม่ลิเดียนะครับผม
ค่ะอันนี้น้องเมื่อกี้น้องจะ
เมื่อกี้
อันนี้เป่าเป่าเจ๊เป่าบางพ
นี่เป่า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 อันนี้ออกแนวอเมริกันหน่อยนะฮะ
ี อ่า
เป็น Asian อเมริกันนะครับผมบีน่าบรุกลินนะครับทางด้านนี้ครับผมน้องสโหนน้องริชา
ค่ะ
น้องแพทริก จากคุณแม่นินาก็มานะครับ
ค่ะนี่น้อง
แม่แนน้องนาลาก็มาเหมือนกันนะครับแน่คือเยอะมากวันนี้
น้องนาราก็มาเหมือนกัน น่ารัก
จริงๆ อยากจะให้ดูละเอียดละเอียดกันเต็มๆนะ
ใช่อือหือ
แต่เดี๋ยวไม่ครบก่อน
ใช่
นะน่ารักไหมคุณผู้ชมครับ ถ้าอยากดูต่อหรือว่าดูละเอียดละเอียดไปดูในแฟนเพจของ NineEntertain ต่อกันได้นะครับ